นี่ผมยืมตัวพี่น็อตมานะ ฮีโร่เขาเยอะดี เอามาลดดาวให้พี่เขาหน่อย พี่เขาดาวเยอะเกินไปละ เกินหน้าเกินตาผมไง
Attention. Heroes, attack.
เฮ้ยพี่น็อตบอกห้ามเปิดกล้องด้วยอ่ะ ไม่ทันแล้วพี่
Attention.
เนี่ยเปิดกล้องก็ไม่มีใครส่งดาวหรอก <laughs> ต้องให้ผมปิดไง
Assemble. Retreat. Don't attack the enemy head on.
ไงพูดคุยกันได้นะครับ มัฟเฟอร์บอยป่ะเนี่ยรู้มัฟเฟอร์บอย
Assemble. Assemble. Hold on, I'll support you. Protect ally turret.
ปิดเปิดเป็นไฟเลยนะ ไม่ห้องมันรกคือจะปิดแล้วเนี่ย อีกแป๊บนึงคือจะปิดแล้วปิดยาวๆแล้ว เปิดได้หายคิดถึงแป๊บนึง ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะ
Protect ally turret.
อยากคิวเลย มา ลุยต่อ ปิดทำไมคนดูอยากเห็นหน้า ห้องมันรกครับ ห้องมันรก นะฮะกูเพิ่งปิดกล้อง ขอบมากพี่ ขอบคุณลงหน้าเลยเนี่ย เธอเพิ่งเอาแต่ยังจะส่ง เขาส่งดาวมาเนี่ย จะขอบคุณ เต้นครับ ทุกคน เต้น
Protect ally turret.
มี support ใหม่เข้ามา หยุดเต้นกันทุกคน เฮ้ยเธอเปิดกล้องอยู่ ขอบคุณพี่ไผ่ครับผม250ดาวขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่วุฒิด้วยครับ เป็น support นะครับ support รายเดือนขอบคุณมากครับพี่อุ๋ยพี่วุฒิพี่ไผ่นะครับ
First KO.
ขอบคุณมากผมกำลังเต้นเลยนะ ผมกำลังตื้อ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 เลยนะแบกลงนะ กำลังแบกทีมผมเลยนะ เธอปิดกล้องละ
Protect ally turret. Enemy hero missing.
อะไรครับเนี่ย <laughs> คือเพลงแบกลงพี่ นี่ผมไม่ได้โฟกัสเกมเลยเนี่ย โฟกัสแชทอย่างเดียวนะ
Protect ally turret.
พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ทั้งวันนะครับ พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ทั้งวันเลยครับ เพิ่งปิดกล้องไปพี่ เปิดกันครับ ไม่ปิดแหละ ไม่ปิดแล้วครับ ผมขอโทษทุกคน ผมขอโทษครับ
เมธิชัยเดชมาส่ง100 สตาร์ แฟนพี่ทำให้แระ 5555
ขอบคุณพี่วุฒิเมธิชัยครับผม ส่งอีก100ดาวขอบคุณมากครับพี่ แฟนพี่ทำไปแล้ว โอเคพี่ ขอบคุณมากครับ support นะ แบกลงนะครับ แบกลง จะมีของแจกไหมพี่นะอย่ามีเสื้อทีมมีอะไรมาเดี๋ยวผมสุ่มแจกนะครับ
An ally hero has been defeated.
เดือนหน้านะเดือนหน้าน่าจะเสร็จ ถ้าใครเป็น support ผมได้ครับเดือนหน้าทำของแจกนะครับ
Retreat. An enemy hero has been defeated.
ทำเสื้อทีม แจกนะ
An ally hero has been defeated.
เฮ้ย ทำเสื้อทีมแจก support นะ support กันได้นะเดือนละ99 บาทครับเฮ้ยมึงตาเหล่ปะเนี่ย
Protect ally turret.
นั่นแน่ มาเป็นยิงโถยิงอย่างกับบัฟฟี่บอย คือจะไม่ให้กูกลับใช่ปะล่ะ กูไม่กลับก็ได้เหมือนเปิด กล้องอ่ะเธอจะไม่ให้ผม
An enemy hero has been defeated.
ปิดใช่ปะล่ะ
An ally hero has been defeated.
กลัวมึงเหรอ กลัวเลเซอร์มึงเหรอฆ่ามัน
An enemy hero has been defeated.
มึงต้องอย่างนี้ดิวะ นี่โอ๊คดูไว้ support เรื่องนี้น้อง เล่นไปอ่านแชทไป เฮ้ยเพื่อน
An ally hero has been defeated.
นี่มาตายต่อหน้าต่อตา
Protect ally turret.
นี่ผมเปิดกล้องอยู่ใช่ไหมใช่ใช่ วันนี้ 48 คนด้วยครับพูดคุยได้นะครับ
Protect ally turret.
support กันได้ครับรายเดือนนะเดือนละ99 บาทนะครับ
Assemble.
มีของแจกสุ่มแจกทุกเดือนนะครับ พรุ่งนี้ผมขอแจ้งก่อนนะผมไม่อยู่ทั้งวันเลยนะครับ
Protect ally turret.
มาฟบอยกับเนโมอาจจะมาขึ้นนะครับน่าจะมาขึ้นแหละ ผมไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับ
Protect ally turret.
วันหนึ่งวันเดียว
An enemy hero has been defeated.
เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกัน
Retreat. Victory streak.
เดี๋ยวผมโพสต์บอกในเพจนะใครเผื่อใครยังเข้าไม่เข้ามาดู พี่อันไปไหนแล้วพี่อันถามถึงไอติมหายเลยพี่นะ พูดถึงไอติมหายเลย
An allied turret has been destroyed.
นี่ร่างแตกมาทำไมเนี่ยเล็ก
Protect ally turret. Hold on, I'll support you.
ตอดมัน ตายเลยเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
โอ๊กดูไว้ support เล่นอย่างนี้โอ๊กน้องรัก
An ally hero has been defeated.
สวัสดี 60 คนด้วยครับ
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
support กันได้ครับเดือนละ99 บาทนะมีของแจกนะบ็อกเซอร์ที่ผมใส่
An ally turret has been destroyed.
อยู่
Protect ally turret.
ไอติมอะไรเหรอ พี่ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ ไม่ได้พี่ทำไม่ได้นะ
An ally hero has been defeated.
พี่เอามาให้ลองกิวไม่ได้ พี่ต้องผ่านหัว
An enemy hero has been defeated.
กิวก่อนนะพี่ ต้องผ่านหัวกิวก่อน หยอกนะพี่หยอกนะ <laughs> ผมไม่ได้ใส่ดีเทนเนอร์นะพูดชัด
An enemy hero has been defeated.
เอาดิอามัน โอ้โหตายปะ โอ้โหทีเดียวเอง เออฆ่ามันไอโอ๊คดูไว้น้องดูไว้
Shut down.
support ได้อย่างงี้น้องรัก
Double KO.
มันดูอยู่ปะวะ
Victory streak.
สวัสดี 70 คนด้วยครับ support กันได้ครับเดือนละ99 บาทนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สวัสดีนะ
Shut down.
ยังไงพูดคุยกันได้นะครับ ใครเปิดไฟหน้าผมโคตรสว่างเลย ปะตอน
Protect Allied turret.
บ่ายๆคือมันไม่มีไฟหน้า จอครับมันเลยมืด
An allied turret has been destroyed.
เอาดิเพื่อน ยืนให้ทั้งวันอ่ะเฮ้ยอย่ามายุ่ง carry ผม เบสมายังเบสเบส มายัง
Protect Allied turret.
ทานอสเพื่อนทานอส เออตีตียิงแรง
An enemy hero has been defeated.
ตายกูพาเพื่อนมาตาย
Protect An ally hero has been defeated.
เอาปะตัดเอาปะ หัว พวกมึงอ่ะ นี่ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยเนี่ย ตั้งใจอ่านแชทอยู่ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวผมมากเลยนะครับ จนทำให้วันนี้ผมได้มีกล้องแล้ว ซีเล็กแจกบ็อกเซอร์คิตตี้ครับสีเหลืองๆมีอะไรติดไปหน่อยคงไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมจะให้พี่ตัวแรกเลย นี่ผมให้พี่เอกคนแรกเลย <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นนะเป็นเสื้อทีมสวยๆนะเดือนหน้านะ เดี๋ยวปักชื่อให้เลยปักชื่อให้ครับ ปักชื่อทีมครับปักชื่อทีม
Protect Allied turret.
เธอใส่มาเชียร์ตอนรอบออฟไลน์ครับ
Hold on, I'll support you.
มาเดสัตว์ครับป่ะ
Protect An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
เป็นไง ทุกคนต้องลงที่ผมครับเพราะว่าผมคือตัวแท้ง ขนาดซับยังโหดคอมครับ
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยธานอสเพื่อนเอาปะล่ะ อันแน่ ตาย ก็ได้
You've been defeated.
คือวาร์ปกลับก็รอดแล้วเมื่อกี้ครับ
An enemy turret has been destroyed.
พี่ซื้อเว็บแคมมากี่บาทครับมันพี่ซื้อร้านออนไลน์มัน33190นะครับ
Victory streak.
ของ JB มัน 3,990 แบบแต่มันของหมด ก็เลย หาซื้อออนไลน์ครับน้องให้เว็บมาก็เลยไปรับ
Attack enemy turret.
ส่งเก็บเงินปลายทางครับ โอเมก้านี่ซีเล็กปะครับ ใช่ครับผม ล้อเล่นไม่ใช่ ใช่ผมที่ไหนผมไปแข่งมา ขนาดเล่นซับยังโหดเลยใช่ปะ
Assemble. An enemy hero has been defeated.
อย่ามายุ่งกับเพื่อนผม
Double KO.
ไอโอ๊คดูอยู่ปะเนี่ย
Retreat. Victory streak.
จำแล้วนำไปใช้ดิ น้องจะไม่ต้องสั่งเยอะ โอ้มันโยกเหรอ
Retreat.
แข็งป้อมให้เพื่อนเสร็จยัง
Rampage.
เจ็บชิบหายเลย 2,000
Retreat. Double KO. Amazing.
หนีเพื่อนมารับแล้วหนีไป
An enemy turret has been destroyed.
หนีไป เอาก็เอาดิเอาดิ ถอยยังนะเพื่อน สวย สวยเลย ครับ
An enemy turret has been destroyed. Nice assist. An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
กลับก่อน ผมเองครับเนี่ยพี่วุฒิเล่นลาพี่วุฒิเขา
Attack Surtur! Rampage!
ผมแข่งครับผมแข่งผมไม่ได้ไปเล่นนะครับ
Attack Surtur! Shut down. Draw the turret's fire. I'll attack the enemy.
Puny enemies.
Assemble.
เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอ้นี่แป๊บนึงปักหมุดแป๊บนึงครับ
You make Hulk angry.
Assemble.
My sword will cleave your soul.
Assemble. Hold on, I'll support you.
โอ้ยเฮ้ยเสียดายว่ะ ต้องเอาให้ตายดิมันเล็กไอ้บัง
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
โอ้กดฮิวไม่ทันอ่ะ แต่คุ้มแล้วมั้ง
You've been defeated. Shut down. An enemy turret has been destroyed. Retreat.
ซับดีขนาดนี้ไม่ต้องกลัวซึมเปื้อนตอนคืนแล้ว <laughs> ไม่ใช่ผ้าอนามัย
Retreat. An ally hero has been defeated.
เอ้ยไม่ใช่แพมเพิร์สพี่ ไม่ใช่แพมเพิร์ส
An ally hero has been defeated.
ขอโทษ พี่ไผ่นะ แกล้งน้องนะพี่
An enemy turret has been destroyed.
I rise in fire to claim
Assemble.
ผมนี่ชอบดูตลกอยู่เลยพี่บริษัทฮากับพวก
what is mine.
Attack Leviathan.
อาจารย์อ่ะ พี่ผมว่าเดี๋ยวผมก็ช็อตให้พี่
Assemble.
Attack Thanos. Attack Leviathan.
นนละจ้านนละจ้ารู้จักเล็กละจ้าไหม
Don't attack the enemy head on.
ฮะ รู้จักเล็กละจ้าไหม ว่าโดนแย่งฮึบ
Protect Hulk.
อย่าฉีดเพื่อนผม
Hold on, I'll support you.
โอ้ไม่มีฟิกอะเฮ้ยได้อยู่ เครื่องลงมา ลงเลยหนุ่มไม่ทัน
An ally hero has been defeated.
ฮัลโหลน้องเล็กสวัสดีครับพี่อภิญญาฮัลโหลครับพี่
Don't attack the enemy head on. Protect allied turret.
An enemy hero has been defeated.
ทีมเขาเป็นอะไรผมไม่รู้มันเอาแต่ผมเนี่ย ผมเป็นตัวแทงค์นะเนี่ย
Victory streak.
เป็นไงผมเล่น support ดุไหมทุกคน
Attack.
ดุปะครับ
An enemy turret has been destroyed.
Assemble. Assemble. Attack. Clear the lane first.
ไปไหนพ่อหนุ่ม เฮ้ยเพื่อน มีใครมารับสัก คน
Hold on, I'll support you.
เบสมันห้าวจริงๆเออห้าวจริงพี่น็อต คือของมัน เยอะไงพี่คือของมันเยอะแล้วมันแบบมันสดไง
Clear the lane first.
An enemy hero has been defeated.
ฟันแม่ง โคตรฟันโคตรสะใจอะ
Nice assist.
ไม่เอาแทงได้ปะวะ
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหตาย ไปเนี่ย ไฟเยอะ
An ally hero has been defeated. Nice assist.
จบเพื่อนตีบ้านไปตีบ้านไป
Rampage!
Attack.
ตีบ้านไปเพื่อน เอ้ยวันนี้ดวงดีครับได้ทีมดีนะไม่ต้องเหนื่อยครับ สวัสดี53คนด้วยครับเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยเด้อ เขารู้ว่าพี่เล่นมั้งใช่อะไม่หรอกมั้งไม่มีใครรู้หรอก คงไม่มีใครรู้หรอก เป็นไง โอ้คุณสลันนะคุณสลัน MVP สดกว่านี้ก็ดิบแล้วคือเล่นมันจริงครับ support คือมัน อ่ะผมว่าคือมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเข้าใจอารมณ์มาแบบคือเข้าก็เข้าไปเลยไงครับเพราะมันเป็นตัวแท้งไง มันเป็นกองหน้าผ้าเย็นอยู่แล้วอะ